มาแล้วค่ะ กับใครที่กำลังรอรถคันเล็ก ขอผ่อนน้อยๆ ดาวน์ถูกๆ อยากได้ประหยัดน้ำมัน มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ กับคันนี้เลยนะคะ MITSUBISHI MIRAGE จดปี 2021 อะฟังไม่ผิดได้ปีใหม่ล่าสุด ปี 2021 เครื่อง 1.2 ซีซี เล็กแต่แจ๋ว จิ๋วแต่จอด ง่ายง่ายไม่ว่าจะไปที่ไหน ก็จอดง่ายเข้าซองได้ทุกที่ มาที่เราฟรีดาวน์ฟรีพรบฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีทุกสรรพสิ่งขนาดนี้ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะ ต้องรีบมาซื้อ รีบมาจับ รีบมาจอง เอ๊ะเอ๊ะแล้วอยู่ที่ไหนล่ะ สถานที่ไม่บ่งบอกเลยน้องเมย์เอ้ย อ๋อ เราอยู่จังหวัดกระบี่นั่นเองนะคะ อยู่ถนนสีตัง อยู่สี่แยกไฟแดงวัดถ้ำเสือ อะ มาไม่ถูก Google Map สิ Google Map มีนะทุกคน อย่าลืมนะคะ อยากได้รถที่ดี รถที่ใหม่ มีคุณภาพเทียบเท่าป้ายแดงหรือฝาแฝดป้ายแดงนั่นเอง ให้มาที่เรา คันนี้มีดีอะไร อยากจะกระซิบเหลือเกินอ่ะ แต่ไม่ได้หรอกกระซิบไม่ได้หรอกเพราะว่าไม่เพียงแค่1,900ฟังไม่ผิด ไม่1,900เท่านั้น ขับเร็วปรีกันไปเลยจ้า